สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับ การทำนายดวงนะครับ ตามตำราโบราณ เป็นตำราพรหมชาตินะครับของไทยโบราณ เชื่อกันว่าตำรานี้นะครับเป็นตำราที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศเราเช่นเดียวกันนะครับ ผมจะมาทำนายนะครับสำหรับท่านที่ตกเจ้าชะตาคนคอขาดนะครับสำหรับปีนี้นะครับคนที่ตกเจ้าชะตาคนคอขาดได้แก่เพศชายที่อายุครบ15ปี27ปี39ปี51ปีและ63ปี เพศหญิง ได้แก่ท่านที่อายุครบ11ปี23ปี35ปี47ปี และ59ปี สำหรับท่านที่ตกเจ้าชะตาคนคอขาดนะครับผมขอพยากรณ์ว่าปีนี้นะครับท่านเป็นปีที่ เคราะห์หนักมากๆนะครับมักต้องอาเพศ ทำสิ่งใดไม่ขึ้นไม่ดีเอาเลยนะครับมักมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ จะมีคดีความถึงโรงถึงศาลเป็นเหตุให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทอง ถ้ากล่าวถึงเรื่องสุขภาพในปีนี้ร่างกายสมบูรณ์ดีนะครับแต่มักมีเคราะห์ในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการเดินทางหรืออุบัติเหตุที่อาจคาดไม่ถึง มักต้องร่างกายให้เจ็บป่วย ญาติไม่คุณเองนะครับก็ญาติมิตรหรือว่าคนในครอบครัวนะครับความรัก มักเป็นรักที่ต้องแบบ ประคับประคองนะครับถ้าคนมีคู่แล้วปีนี้ก็นิดๆหน่อยๆนะครับคุณก็จะทะเลาะกัน นิดๆหน่อยๆก็กระทบกระทั่งกันเป็นเหตุให้แบบ ไม่พอใจกันอยู่เรื่อยๆนะครับปีนี้ต้องพยายามใจเย็นๆนะครับเรื่องของคู่ครอง ก็พอประคับประคองกันไปได้นะครับแต่ถ้าบางท่านคู่ใดเนี่ยนะครับใจร้อนอาจจะถึงขั้นแตกหักหรือเลิกรากันเลยก็เป็นได้นะครับ ให้ระวังนะครับในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับมีเหตุต้องให้เสียทรัพย์ พลอยเป็นเหตุให้คู่รักมักต้องวุ่นวายใจหรือเป็นเรื่องมีปากมีเสียงนะครับก็คืออาจจะเป็นแบบมีปากมีเสียงในเรื่องของเงินด้วยนะครับหากคุณยังไม่มีคู่ในปีนี้อาจต้องรอเลยกลางปีนะครับหรือว่าแบบปลายปลายปีเลยถึงจะเจอกับความรัก ในเรื่องของงานนะครับปีนี้ถือว่าทรงตัวนะครับไม่ดีไม่ร้ายนัก การทำมาค้าขายก็พออยู่พอกินนะครับแต่ไม่ได้มีกำไรอะไรมากนัก นะครับ ถ้าเรื่องกำไรมากๆสูงๆเนี่ยปีนี้นี่โอกาสน้อยมากๆนะครับ ระวังอันตรายนะครับ จะมีคนคิดร้าย คนอื่นนะครับ จะเข้ามาทำให้คุณเสียทรัพย์ ไม่คนใกล้ก็คนที่คนรู้จักนี่แหละนะครับ ไม่คนใกล้ก็คนไกลเนาะนะครับ โดยภาพรวมปีนี้ถือว่าตกปีไม่ดีเลย ความสุขกายสบายใจไม่มีนะครับ ก็อาจจะมีโผล่มาให้เห็นบ้างเป็นครั้งคราว ก็มักมีเรื่องให้วุ่นวายใจนะครับ ในเรื่องอุบัติเหตุหรือการเสียทรัพย์สินเงินทอง หรือปัญหาในเรื่องเงินเรื่องทองปีนี้นะครับ ให้คุณหมั่นทำบุญนะครับ แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวรและเทวดาอารักษ์ให้คอยปกปักรักษา เรื่องร้ายๆจะได้กลายเป็นดีนะครับ และคนที่ตกคอขาดปีนี้นะครับ โชคชะตาปีนี้จัดว่าร้ายมากๆนะครับ คือไม่ดีเลยนะครับ จะเสียเงินเสียทองเสียของรัก ให้ระวังอันตรายจะมีคนคิดร้ายกับคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ญาติพี่น้องก็มักจะทำให้คุณเดือดร้อนในปีนี้ คิดอะไรก็จะพลอยให้เป็นอุปสรรคเข้ามาขวางกั้นไปหมดนะครับ ดีไม่ดีก็อาจจะมี ขึ้นลงขึ้นศาลได้นะครับ แน่นอนปีนี้เป็นปีที่ไม่ดีของคุณเลยนะครับ แต่การที่เป็นปีที่ไม่ดีนะครับ คุณก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนะครับ พยายามนะครับทำตัวเองให้อยู่บนความไม่ประมาทนะครับ สิ่งที่ทำนายไปก็เก็บมาเป็นเตือนใจในการใช้ชีวิตนะครับ ใช้อย่างไม่ประมาทนะครับ อย่าลืมหมั่นสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตนะครับ หากณตอนนี้คุณยังเจอสิ่งที่ไม่ดีอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามเข้ามานะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่าน สวัสดีครับ